หัวมันน้อยๆเนอะ มันคือน้อยแท้ ทุกคนบอกวิธีให้หัวมันใหญ่ๆนี่ เป็นอะไร
แอบ
รีวิวสิ
แอบนะ
แอบแล้วก็ถึกเนาะ ถึกเลยดี มันเป็นอะไร มาให้พระเท้าชุกล้อ อาชีพอันนั้นเคยกลมันได้ ยืนยืด ยืนยืดกับยืนยืดนะ หัวมัน สิเกี้ยวเข้ามาตอนนี้ก็บอก
ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกันอย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝันแล้วก็คิดไปเองคิดไปไกล
วันนี้เราจะมาทำอะไร เปิดคลิปสิ ป้าลูกเขยเทวดา เอ้าหมูถ่ายเดี๋ยวได้ ลินเตอร์ในในนึง
เออ กราบสบายดีทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เนาะ อ่ะอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะพอเท่าไปเห่า
เอ้ย แง่ได้กู
โต๊ะรู้สึกมันเคยล้าง มีน้ำล้างอยู่
เด้น้ำ นี่เดี๋ยวเบิ้ง หาได้ดิ ยังดังเดิมอยู่ สูบเอา
วันนี้มา
ไข่แล้วแหละแม่
วันนี้มากินข้าวนอกบ้านนะทุกคน
อย่ามา
มาบ้าน เออมานาแม่เฒ่า
อืม
เพราะว่าเขาดาวเขาจะเป็นมาดิ เราจะเขาดาวอยู่ดงเห็นนะ
คะแนน
เอาเราไปเขาดำไปยัง
เอ้ เบิ่งมันแล้วเนี่ย คน
คนมาเขาดาวอยู่ในสามปี
คนช่วยเราทำมาแล้วไหม
จืดเลย เขาก็เลยว่าเอออยู่กับพ่อกับแม่เขานี่ อย่าลงเงา เงาลีแต่สองเท่า บรรยากาศหนาวเหมือนกับ ยังยินเสียงอยู่ว่า
ได้ยินหแล้ว
เออ อ่ะการโต๊ะกินเขาเที่ยงเนาะทุกคนเนาะเป็นข้าวเช้า
โต๊ะนี้อะไรนั่งได้แต่สอง ตั้งได้แต่สองถ้วย
เอาบรรยากาศซื้อ
โอ้คงพัดนี่เนาะ
ได้กาแฟของผัดหามาดู
อันนี้กล้วยจากสวน
เสือเสร็จ ว่าต้อง
เสือบรินุ่ง เราจะพาไปดูมันเรานะทุกคน หกๆแน่เนาะเพราะว่า บ่ได้มีคนมาอยู่มานอนอยู่นี่ มีแต่มาสวน มาเอามันแล้วก็กลับบ้าน โอ้บรรยากาศ คือว่าเขาได้ถ่ายได้เทื่อนึงแล้วเดี๋ยวบ่ฮู้ว่า โดนปานใด หัวมันน้อยๆเนอะ มันคือน้อยแท้ ทุกคนบอกวิธีให้หัวมันใหญ่ๆนี่ อันนี้มันที่ปลูกนะ ก็น้อยนะบ่ อันนี้ตัวที่หักออกแล้ว มันบ่งาม มันไม่สวยนะ มีวิธีบ่ทุกคน วิธีเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ๆ หรือมียาใส่บ่ มียาใส่ไหมคะทุกคน บ่ได้หลายดอก ทางนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ ทางหลังพักตรงนั้นไปอีกอะส่วนหนึ่งบ่ทันได้แตะ อันนี้ก็ส่วนนี้แหละ ทำนี้แหละ เอาไปยังอะนะ พอแล้วนะ ปรุง เรื่องของคนสิร้อน แม่มีกับ อ่าเพิ่นกางโต๊ะไว้ท่าพี่ มีสามตั้งหนึ่งได้สิได้นั่งบัดนี้ นี่แต่ว่ามาปูวันนี้ร้านมันจะมีตั้งตัวนี้ ร้าน นี่มันมีต่อตัวนี้ นั่งได้สี่คนมาเนี่ย อ้าว ให้มันถึงกันเนาะ นี่ก็ส่วนหนึ่ง อุ้ยมันบ่งามน่ะ พี่ไก่นี่ยังใครก็นี่เลย ไม่สวยเลย เรา ทุกคนพักคลิปไปก่อนเนาะ ได้กินแล้ว เป็นไงคือบ้านนอกแซ่บอะ
ครับ
เออบ้านนอกก็จะได้
คนตรงเห็นมาขายหรอก
ข้าวเปียก
กินกินข้าวปลา
อันนี้ลูกไหมคะในตลาดได้มาขาย ลูกแม่วง
เปิดเจบง
ไปเจียวง เจ๊กองกิน คนมัน พอกินอยู่ เป็นอะไร
แซ่บ
รีวิวสิ
แซ่บมาแล้ว
แซ่บแล้วก็ถึกเนาะ ถึกเลยดี ลมขนาดป้าที่โทษผู้ เคินได้เวียกแล้วจ้า นี่
กำลังแต่งกันเลย
ก็เป็นอยู่ได้
เออกำลังตกแต่งนั่นนะ
แต่งซาเล้งให้คุณพ่อ <laughs> เพิ่นเพิ่นฮะ เออ
ใส่พืชกันมัน
นี่เพิ่นสิเอามันใส่นี้
ใส่ตะนาง
กันมันเหี่ย
อีพ่อฮะเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ
บ่ฮู้ว่ามีอันนี้
เออ
บ่มีบ่มี
บ่ฮู้แล้วก็เฮ็ดบ่เป็น
ที่รัดสายไฟ
เออ
ไทยเอ่ย
ทีละสายไฟแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นประโยชน์ มาหัดตะนางนี่เลย นี่เพิ่นเฮ็ดเองฮะนี่แหละ <laughs> อันนี้
ชั่วโมงหนึ่งเลย
เห็นแล้วนี่เพิ่นเกี่ยวเองนี่ <laughs> ลูกเคยเพิ่นเลยว่าโอ๊ยบ่ได้อ่ะตัวนี้นี่
ชั่วโมงหนึ่ง
เอาก็เลยออกไปซื้อมาให้เพิ่นเนาะ ศพหนึ่งนี่ก็ห้าสิบพัน
พี่ไม่มีเลยป่ะ
อืม เกือบแม่นบ่แล้วเนาะเหลืออีกเมียนเอาเมียนไซส์ นี่ ตัวตัดแล้วก็ทิ่มเลย
เออ ยามจะใส่
หาแนวจะคัดเอาแบบนี้เนาะ เออเพิ่นโตพวงซาเล้งเพิ่น
นี่นะครับ
มีกระบวนไว้ใส่เครื่องเพิ่นได้โอ้ คักคืออย่างนี้ <laughs> แล้วก็เอามาใส่อีกนี่นี่เนาะ ปองข้างนี่ <laughs> ผู้พงพัดไม่ได้ขี้พุ่น แบกมัน
ติดดีๆรักษาดีกันจะขับอยู่ไปเลย กันขับเก่งครับเป็นเลยก็ป้าให้ขับเลยยากเพียง
ปีนพอ <laughs> กลัวผัวตัวเองพอได้เวียกหนึ่งเซยหน่อยลันดีกว่าบ่มา
ยิบแต่พี่
เวียกไม่เวียกไม่
ภาระ
ภาระ โอ้ยลายตาไว้เบิ่ง ไปหาพาพาไปเบิ่งกันโอ้ยมันตีก้นมันได้กินนี่หักบ่ได้ถ่ายบ่มีคนจับกล้องให้ก็เลยอย่าแหละ นี่ เมื่อกี้นี่หาเฮาก้นแต่ว่าเฮาบ่บ่ได้จับบ่ได้ถ่ายคลิป แต่มันก็ ไม่ใหญ่ เหมือนเดิม เดี๋ยวเฮาก้นบ่นี่ ฉันก้นที่นี่นะเมื่อกี้ ได้อยู่นะมือแดงหมดเลยเนี่ย ก้นกับบริยางทุกคนเอ้ยนี่เฮาก็มีไม้งัดนี่เฮาจะเอาไม้แบบนี้งัด ไม้ก้นนี้งัดจ้า เขาเอิ้นว่าไม้งัดมัน ไม้งัดมันนะคะทุกคน มันบ่งามปีนี้ปีกายนี่ยังงามอยู่เลยหัวก็ยังใหญ่อยู่ แต่ว่าปีนี้ สงสัยปุ๋ยไม่พอนะคะคุณแม่ ปุ๋ยไม่พอใช่ไหมคะ หรือว่าเงินไม่พอ <laughs> มีแต่ไปก็ไป นี่ผู้ช่วย เบิ่งดูผู้ช่วยนี่ <laughs> เมื่อไรจะพาไปกินชิด้าน เราจะไปกินหมูกระทะกันนะคะ <laughs> ฮะ ถ่ายคลิป เบิ่งตัวเองแล้วแหละใน YouTube ปลูกที่ปลูกป่าปลูกไว้ซื่อๆฮอนยามมาก้นแล้วก็มาก้น บ่ได้รักษามันเลย มันก็จะเป็นหัวประมาณนี้ ประมาณสำเขน จะเขาเอิ้นว่ามันอย่างสับปะหลังบะ มันสับปะหลังนะคะทุกคน ป่ะ ลมลมมานี่ค่ะ ลมมาก อากาศอยู่ไห่อยู่นาก็แบบนี้แหละ เงียบเหงา คันยามดำนาแล้วคนหลายยามดำนากับยามเกี่ยวข้าว อันนี้มันเบิดยามมันแล้ว เอาสิตัดไปตอนขนมันขึ้นรถนะจ๊ะเพราะตอนนี้กำลัง ซ่อมแซมรถซาเล้งอยู่ มีแต่ตอนเขาขนมันขึ้นรถเขาก็สิถ่ายต่ออีก บ้านหนึ่ง มันเป็นอะไร มาให้พ่อเฒ่าชุกล้อ จะรอดไหมเนี่ย ฟันกุ้มกุ้ม ไปรับทางนี้ เพาะหน้ามาข้างนี้ อืม วิกเล็กมัน เดี๋ยวอะไร <laughs> เมื่อกี้นี้เขาเข้าทางประตูตัวนี้ แต่มันบล่ม ก็เลยเอาเข้าทางประตูใหญ่จ้ะ เป็นสาวสวนหนึ่งวันนะครับทุกคน
โควิดเนี่ย
โควิดบะ เอา
ต้นมันเถอะ
ต้นมันฮะแหละ คอยได้ ไปคิดซะ สภาพ โอ้
ไป
อ่อยหน้าไว้
ของแท้พี่น้อง แต่ก็คือจะกลับไปเกาหลีเลย
คาชาเล้ง เอาผัดกัน โอ้ โอ้โอ้ พอพอ
เออว่า
ถอยก้นขึ้นมาไว้มาเนี่ย
ใหญ่เลย
สุกก้นขึ้นมา เล็กปดแหละ เล็กกับปดอีกได้
ไม่แห้ง
อันละตีหลังมันคือยุดซะหน่อยตีหลังมันบดได้เลื่อน
ใจโลด
คนขึ้น
เอ๊ะครับแล้วมันกี่เบิด มาหดนี่ครับ
มันแค่นี้นะ
แถว
เดี๋ยว
คนก็ถึงตำรวจเลย
เบากะรีวะดิ เบากะรีวะ
เกาหลี
กะรีวะครับสวัสดี
เกาหลีดง อันนี้ก็คือมันของเกาหลีเนาะ
มาดูมันที่ประเทศเกาหลี อีเมลคือเวียด
ตายแห้งประมาณ โลหน่อย ร้อยปลายแต่บ่
บัดขายเขาจะมาอีก ไปก่อนมึงหน่อยไปไปลองคืดคืดมึงดู ไปลองดู
คุณเอาอะไรกด
เอากล
ผมเคยเห็นตัว
เออการงัดนั่นแหละไปดิไปดิ ลอง ลองมึงดูค่ะ ตอนนั้น ลองย้อนอดีต อาชีพอลันเคยกลมันได้ ยืนยืด ยืนยืดกับยืนยืดน้ำ หัวมันไปจับ ไปตะเมื่อยเนาะ ยึกยึก หัวมันกันนะ หูขยายไหมเนี่ยบอกมีแล้ว คุณหลอกดาวอีกแล้วนะ ยึกยึกยึก
มันอยู่พื้นดิน
เออ อ้าวมันไปสีสีองเนาะ
โอ้ผมหมายตัวมันยังไง
เออ จะเกิดจะงัดแห้ง
แค่นี้
ตอนนี้เราก็ขนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ เหลือซาเล้งเด้อเห็นว่ากล่องมันน้อยๆนึงค่ะ ซาเล้งนี่เต็ม ได้อีกกระสอบอีกสี่ซอก เอาไปฮะยังเนียนยังเนียนอืม จะได้รูป รอดวะ ไม่อยากขึ้นสภาพเลย
รถใหญ่มีอยู่แต่ว่าอยากลองศักยภาพของซาเล้งนะ
อยากลอง อย่าได้แปลงมันอยู่ ขายมันแปลงซาเล้งวะ นี่เด้น้อยๆนี่ก็ใส่แล้วแหละพ่อนี่วันนี้
บ่เลย
ยังขึ้นอยู่มันไหมเฮ้ย นี่แม่นุ่งนี่คือเวีย เก็บเอา ดีกว่าผมมีเป่าไส้ให้เขาลัก อ่ะเก็บบูเบิดซ้ำ
แต่ว่า
ให้เหลือ
แดงตัวพุ่น เขียวตัวพี่
มีแดงมีเขียวอีก
แดงแดงเขียว
ตัวได้ดีกว่ากันมัน
แดง เขียวกับหลายหัวอยู่ด้วยกันมัน แบบ มันเหลือแต่ต้นต้นหลายเหลือหัวบุหลาย
นี่เอาก็ได้หลายเติบได้ บัดนี้ได้บ่
ห้าร้อยโล
ฮะ เอ๊ะ ห้าร้อยโลติดิบๆนี่
บ่ได้ดิบอยู่แล้ว
ชุกๆขึ้นสิบ่ได้แล้วแหละ หลายอยู่
ได้ก็ได้อยู่ สามร้อย
คุณแม่ อวดสีมือขนาด
คันสามสอบนี่ก็
ว้าเขาก้นซอยกระไรต้นเด้อ เฮ้อ นี่เขาก้นตั้งแต่ปี ขาดบ่
เน่นี่ตั้งแต่นี้แล้ว เดี๋ยวไปลงพวก
คนแล้วเขาก็เมื่อเมื่อแล้วเขาก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วเขาก็จะพาคุณพ่อกับคุณแม่ไปกินหมูกระทะที่ร้านนะจ๊ะทุกคนวันนี้โซเซยปีใหม่เนี่ยปีใหม่เขาน่าจะบ่ได้มา ทำมาแต่ปีนี้แหละปีหน้าก็สิบ่ได้มา <laughs> ปีหน้ามันที่ฮอตเลยเด้ ยันมีแผนลิ้นอยู่บนอื่นแล้วก็ยันบ่ได้มานะคะก็ต้องมาปีนี้
นี่
มามื้อนี้แล้วเขาก็คุ้มเลยมาเวียกแล้วก็พาแม่ไปกินหมูกระทะ
โอ้ โห
ลูกพัดเก็บ
อ่ะทุกคน อารันจะไปส่งครึ่งทาง แฝงทางให้ก่อน นี่ ไป ผู้เบาเกาหลีนี่นะ โอ้ยได้ ไปบ่ฮะ ฮะ อยู่ก่อน ให้พระเฒ่าสุกรถ ฮึ ไป อ่ะ วิทย์อยู่ดอกอันนี้ฮะเออ วิทย์กระดูกวิทย์ที่ดินนี่แหละ กระดูกก่อน ไปไปไป แม่ได้อยู่ ไปไหนร้าน หนักปะ ฮะ มันเงี่ยงปะ สิเกี้ยวเข้ามาตอนนี้ก็บ่ อย่าฟ้าว มันคาเลยเด้มันคาข้างนี้เออ
ชีวิตว่ะ
อ่ะ
ฮะ
นิ้วขึ้น เฮ้ย นิ้วมันนิ้ว อีกบาทหนึ่งฮึบ
วิบากกรรมอะไรเนาะ
ไปไว้ ตีนยันเลย ไป เอานะผมไปเกี่ยวมาพี่ไปตกว่างล่องอันนั้น โอ้ยไปตัดตีชีฮักแท้ พ่อ มาไปนี่ <laughs> ฮะ อ้าว อย่าพาเอาขึ้นรถเจ้า เห็นว่าซาเล้งหักตัวนะคะเนาะ เราขี่มาแต่ว่า ซาเล้งหักนะ
อ่ะขี่ทางเรียบได้อยู่เนาะ
เออ แต่เขาขี่บืนกินนี่มันนั่น
มัน ดินไปสินิดหนึ่ง
ฮึ บ่อยเราขับลงเบิ่งก่อน
ยังหนักเลย
เขาขี่น้ำหลังแล้วเว้ย โอเคโอเคไปก่อนแล้ว
ไปไปเจอกันอยู่เฮือนพอสมควร
อืม
นะทุกคนหลังจากคนมันแล้วเนาะซาเล้งเกือบหัก
<laughs>
เราก็พาผู้เฒ่ามากินชิ้นด่านนะจ๊ะก่อนจะกลับบ้าน ว่ามื้อเราจะกลับบ้านเนาะ
เพราะว่าปีใหม่เขาจะบ่ได้มานะคะก็เลยถือโอกาส
ปีใหม่มันสิบ่ได้มามื้อนี้เราก็มาเลี้ยงเพิ่นก่อน
เลี้ยงผู้เฒ่ามีบุญเลย
บางเทื่อก็ให้เราไปพุ่น
ให้เราเมื่อวะ
ให้เราเมื่อ
เออ
เอาบุญกันอยู่พุ่น สิมาหาบ่ดอก
เออมาโทรให้
<laughs> อ่าเด้อทุกคน อาหารเจนางเหมือนเดิม
กินจิเกาเลย
ทุกคนจะนอนก็จะได้กลับบ้านแล้ว
อืม